สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 2 มกราคม 2565 ครับเพื่อนๆ FC ก็ขอติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอก ผ่านมา1สัปดาห์ช่วงนี้เป็นช่วงหลังปีใหม่ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ ข้อมูลสถิติช่องป้าถอน ช่วงหลังปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ชมบ้านสวน แม่นงเยาว์ค่ายอดวิว 1,907 ครั้ง ยอดไลค์ 221 ไลค์ คลิปต่อมา ชมวังประกายแก้ว วังนาคินกันเด้อ ยอดวิว 1,031 ครั้ง ยอดไลค์ 122 ไลค์ คลิปต่อมา ทำบุญไหว้พระวัดสิริพรอำไพพงศ์กันจ้า ยอดวิว 823 ครั้ง ยอดไลค์ 119 ไลค์ คลิปต่อมา ขอบพระคุณแม่นงเยาว์และคุณอุ๊บเด้อค่ะ ยอดวิว 6,200 ครั้ง ยอดไลค์ 559 ไลค์ คลิปต่อมา ขอบคุณของฝากจากแม่นงเยาว์เด้อค่ะ ยอดวิว 2,037 ครั้ง ยอดไลค์ 194 ไลค์ คลิปต่อมา เที่ยววัดป่าสว่างธรรม สิริพรอำไพพงศ์ ยอดวิว 634 ครั้ง ยอดไลค์ 46 ไลค์ คลิปต่อมา ออกสวนจ้า ยอดวิว 2,983 ครั้ง ยอดไลค์ 359 ไลค์ คลิปต่อมา ส่งท้ายปีเก่าเด้อค่ะ ยอดวิว 3,027 ครั้ง ยอดไลค์ 329 ไลค์ คลิปต่อมาลีลาสาวน้อยแม่นงเยาว์ ยอดวิว 1,085 ครั้ง ยอดไลค์ 99 ไลค์ คลิปต่อมา ร่วมทำบุญปีใหม่กันเด้อค่ะ ยอดวิว 3,196 ครั้ง ยอดไลค์ 338 ไลค์ คลิปต่อมา ร่วมสวดมนต์ข้ามปีเด้อค่ะ ณ ถ้ำผาเอก ยอดวิว 3,197 ครั้ง ยอดไลค์ 312 ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะ ยอดวิว 1,572 ครั้ง ยอดไลค์ 178 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2022 จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 36,900 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 10,390,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 3,325 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 1,809 คลิป มาดูความแตกต่างครับ ผ่านมาราวสัปดาห์ เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2564 จำนวนผู้ติดตามช่องป้าถอนบ้านกกอกมีจำนวน 36,700 คน และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 36,900 คน ช่องป้าถอนมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 200 คน ในส่วนของการเข้าชมเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2564 จำนวนผู้เข้าชมมีจำนวน 10,270,000 ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 10,390,000 ครั้ง มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น 120,000 ครั้ง ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ครับสำหรับเพื่อนๆ FC ก็คงสังเกตได้ว่า บางคลิปอาจจะมียอดวิวน้อย บางคลิปยอดวิวก็ค่อนข้างจะสูง แต่โดยภาพรวมแล้วจำนวนการเข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกอกเพิ่มขึ้นกว่า 120,000 ครั้ง ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่ายังค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC สายป้าถอน และผู้เข้าชมที่สนใจติดตามรับชมช่องป้าถอนบ้านกกอกยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ หากได้กำลังใจจากเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่านแล้ว ก็จะส่งผลและเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ กันในคลิปต่อๆไป ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามชมข้อมูลสถิติ ช่องป้าถอนกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ